ท่านประธานที่เคารพครับผมกรวีร์ ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมขออนุญาตที่จะได้ เป็นตัวแทนของพรรคภูมิใจไทย ในการเสนอ ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญ เพิ่มเพิ่มเติมนะครับโดยเสนอโดยท่านอนุทินชาญวีรกูล ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาสาระผมขออนุญาตที่จะเริ่มต้นด้วยการอ่านหลักการแล้วก็เหตุผลตามร่างที่ท่านอนุทินชาญวีรกูลและคณะได้เป็นผู้เสนอนะครับ หลักการก็คือเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เหตุผลด้วยรัฐธรรมนูญแห่ง ราชอาณาจักรไทยมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ได้กำหนดหลักเกณฑ์ ขั้นตอนและวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรวมถึงจำนวนคะแนนเสียงของสมาชิกรัฐสภา ที่ให้เห็นชอบในการออกเสียงแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามที่กำหนดไว้ยังไม่เหมาะสมกับสัดส่วนของจำนวนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด อันเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทำให้ไม่อาจแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทั้งภายในประเทศและสถานการณ์โลก จึงสมควรแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ประกอบกับให้ประชาชนซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญหลายภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นจนถึงการให้ความเห็นชอบดังนั้นจึงสมควรเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงจำเป็นต้องตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศฉบับนี้ขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับ ในเบื้องแรกก่อนที่จะได้อภิปรายได้แสดงความคิดเห็นของทางพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อนสมาชิก ผมอยากจะขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกครับ จากทั้งพรรคภูมิใจไทย และพรรคอื่นๆที่ร่วมกันกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รายชื่อ ลำพังพวกผมพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวไม่สามารถครับที่จะเสนอในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกที่ได้เห็นด้วยในหลักการและวิธีการที่จะนำไปสู่การปลดล็อกประเทศไทยปลดล็อกประชาธิปไตยและนำไปสู่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้กับประเทศไทยในท้ายที่สุด และเป็นโอกาสเหมาะโอกาสที่ดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ ตุลาคมครับ เมื่อเช้านี้เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ไปร่วมรำลึกถึงความสำคัญซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันประชาธิปไตยของไทย เรากำลังเริ่มต้นสร้างประวัติศาสตร์ทางประชาธิปไตยในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมผมคิดว่านี่คือนิมิตหมายที่ดีที่พวกเรากำลังจะเดินพาประเทศไทยปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารในรอบที่ผ่านมาและจะนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดจากพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศ และผมก็ต้องเรียนกับท่านประธานครับว่าครั้งนี้ไม่ใช่เป็นความพยายามครั้งแรกของรัฐสภาครับ ที่จะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเราติดขัดประเด็นปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างทั้งในแค่แง่ของกฎหมายทั้งในเรื่องของการตีความรัฐธรรมนูญจนสุดท้ายวันนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดจากความพยายามหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่เราใกล้กับคำว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับให้เป็นที่สำเร็จได้ และผมก็เชื่อครับ ว่าทุกพรรคการเมืองวันนี้เรามีร่างเสนอเข้ามาสู่สภาในการพิจารณาสามร่าง ผมได้ศึกษาแล้วก็ดูรายละเอียดในไส้ในผมเชื่อในเจตนาที่บริสุทธิ์ของเพื่อนสมาชิกทั้งสามพรรคการเมืองครับ ที่เราอยากจะเห็นการปลดล็อกแล้วก็การหากุญแจที่จะเปิดบานประตูและนำไปสู่การสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้กับประเทศไทยได้จริงๆในการแก้ไขครั้งนี้ของพรรคภูมิใจไทยครับ ก็ต้องเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพว่าเราทำตามเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ที่ได้มีการตกลงร่วมกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ที่เขาได้สนับสนุนให้หัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกูลนั้นได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่คือข้อเท็จจริงครับ และหนึ่งในสาระสำคัญที่ได้มีการตกลงกันไว้ห้าข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบสภาภายในสี่เดือนซึ่งท่านอนุทินก็ได้ประกาศชัดเจนในหลายเวที นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการทำประชามติเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญที่ได้วางแผนล่วงหน้าเอาไว้ว่าเราจะจัดทำเรื่องของประชามติพร้อมๆกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และข้อสามซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ครับนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยนั้น จะต้องเร่งผลักดันร่างรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดให้มีกระบวนการในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามจะชอบหรือไม่ก็ตามจะถูกใจหรือไม่ก็ตาม นี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับปากนี่คือสิ่งที่เป็นข้อตกลงที่เราได้ให้คำมั่นสัญญากับพรรคประชาชนและพี่น้องประชาชนเอาไว้ และพรรคภูมิใจไทยของพวกเราเมื่อเราพูดเมื่อเรารับปากไปแล้วเราต้องทำครับนี่จึงเป็นที่มาที่พวกเราได้ร่างเสนอ แก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้สู่รัฐสภา ในการเสนอแก้ไขครั้งนี้ผมต้องย้ำครับ ย้ำถึงจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยที่เป็นจุดยืนเดิมมาตลอดในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา และต้องตอกย้ำ ให้สังคมได้เข้าใจครับ บางคนบอกว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นถ่วงรั้งขัดขวางไม่อยากจะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่หรอกครับ ถ้าท่านประธานได้กรุณาย้อนกลับไปดูในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยนี่แหละครับเป็นคนที่เสนอในการยกร่างสองแก้ไขสองห้าหกเพื่อที่จะเปิดทางไปสู่สสร แต่หลายครั้ง มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการหรอกครับติดขัดตรงนั้นติดขัดตรงนี้เกิดการตีความเกิดข้อขัดแย้งทางกฎหมายมากมายแต่สิ่งที่พวกเราอยากเห็นก็คือการแก้ไขมาตราสองห้าหกเพื่อที่จะเป็นประตูเป็นกุญแจที่จะเปิดประตูนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นที่ยอมรับที่เป็นส่วนกติกาใหญ่ที่จะให้สังคมนั้นยอมรับจากทั่วทั้งประเทศ ผมก็เห็นเหมือนกันกับที่เพื่อนสมาชิก รัฐสภาแล้วก็พรรคทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนอยากจะเห็นแล้วครับ เราอยากจะเห็นสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน ในร่างของพรรคภูมิใจไทยที่เสนอตอนแรกเราก็เขียนไว้แบบนั้นครับเขียนว่าอยากจะเห็นให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลือกคนที่จะมาร่างกติกาใหญ่ของสังคมไทย แต่เราก็ต้องยอมรับครับและเราก็ต้องเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้อย่างชัดเจนครับว่ารัฐสภามีอำนาจในการริเริ่มเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง เมื่อติดล็อกคำวินิจฉัยแบบนี้ เราจึงจำเป็นครับ ที่ต้องปรับร่างของพวกเราเพื่อให้สอดรับกับคำวินิจฉัย แล้วก็ในการเขียนร่างของพวกเรานั้นเราตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดผลสำฤทธิ์จริงๆไม่ทำให้เสียของ ไม่ทำให้เสียเวลาและไม่ทำให้มันเสียเปล่า ด้วยการไปกระทำการใดๆก็แล้วแต่ในการเขียนที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นครับท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่พวกเราอยากเห็นก็คือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ในการสร้างกติกาใหม่ของสังคมนั้น เราอยากจะเห็นครับ ว่ากติกาใหม่ของสังคมนั้นมันจะเป็นการยุติความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมได้ และเราไม่ปรารถนาที่อยากจะเห็นครับ ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญแล้วมันนำไปสู่ปัญหาทางการเมืองใหม่แทนที่จะไปแก้ปัญหาเก่ากลับนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมไทยเราหากว่าเราไปแก้ไขบางหมวดบางข้อบางเรื่องที่มันจะไปกระทบกับจิตใจของคนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศ ดังนั้นพรรคภูมิใจไทยจึงยืนหยัดในจุดยืนตรงนี้ว่าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น เราเขียนไว้อย่างชัดเจนครับว่าการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นจะกระทำมิได้ ในการแก้ไขครั้งนี้ของพรรคภูมิใจไทยครับ เราจึงยึดหลักที่ว่าหนึ่งมันต้องเป็นกติกาที่เข้าใจง่าย สอง ทำได้จริงครับ สาม ไม่นำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมรอบใหม่และสี่ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี่คือจุดมุ่งหมายใหญ่ที่พวกเราอยากจะเห็นความสำเร็จของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเราตั้งใจที่จะทำมันให้ได้จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ขอให้ได้ทำครับ ผมขออนุญาตที่จะไปลงในรายละเอียดของร่างของพรรคภูมิใจไทยครับ สาระสำคัญของพวกเราก็คือไปเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และมันง่าย เข้าใจได้ง่ายเพราะมันมีเพียงแค่ ยี่สิบสาม มาตราเท่านั้นแหละครับท่านประธานก็คือมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง ไล่จนไปถึง สองร้อยห้าสิบหกทับยี่สิบสาม การแก้ไขตรงนี้เราตั้งใจที่จะให้มันเป็นกุญแจที่สำคัญที่จะปลดล็อกบานประตูที่จะนำไปสู่การสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นการปลดล็อกเพื่อที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตยของประเทศไทย เรายกร่างเพื่อจะให้มีสสรครับสสรในร่างของพรรคภูมิใจไทยมี เก้าสิบเก้า คน เก้าสิบเก้า คนนี้มาจากการเลือกของพวกเราสมาชิกรัฐสภาที่นั่งอยู่ตรงนี้เจ็ดร้อยคนนี่แหละครับ ใน เก้าสิบเก้า คนนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรก คือมาจากจังหวัดแต่ละจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็ เจ็ดสิบเจ็ด คนครับ เพื่อให้มันสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มาจากในแต่ละจังหวัดทั่วทั้งประเทศ เสียดายครับ ในโครงสร้างเดิมเราตั้งใจที่จะให้มีการเลือกตั้งทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเพื่อให้มีตัวแทนจังหวัดละหนึ่งคน แต่ มันจะไปขัดกับความวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เราจึงต้องปรับครับ บอกเอาล่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเลือกโดยตรงไม่ได้ก็เลือกโดยอ้อมครับ การเลือกโดยอ้อมที่จะมีความชอบธรรมมากที่สุดก็คือเลือกโดยผู้แทนของประชาชนที่นั่งอยู่ในสภาที่เป็นองค์ประกอบของรัฐสภาตรงนี้ เลือกกันมาจากผู้สมัครทั่วประเทศเลือกให้เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด คนครับ ในส่วนที่สองอีก ยี่สิบสอง คนนั้นก็คือจะมาจากผู้เชี่ยวชาญในการร่างรัฐธรรมนูญ ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมหาชน เจ็ด คน เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรัฐศาสตร์รัฐ ศาสนศาสตร์อีก เจ็ด คน ผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมือง ผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน มีประสบการณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญอีก แปด คน รวมทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนครับ เก้าสิบเก้า คนนี้เรียกว่าเป็นสสรหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญ มีคณะกรรมการยกร่างขึ้นมาชุดหนึ่ง คณะกรรมการยกร่างนี้มี สี่สิบห้า คนครับ สี่สิบห้า คนประกอบไปด้วย สมาชิกสสรสามสิบ คน แล้วก็เป็นคนนอกอีก สิบห้า คน เพื่อที่จะมายกร่างกติการัฐธรรมนูญ เมื่อยกร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเสนอร่างนี้สู่สภาร่างรัฐธรรมนูญ ให้มีมติในการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ถ้าสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเห็นชอบ ก็จะนำมาเสนอสู่รัฐสภาที่เราประชุมกันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพื่อที่จะพิจารณาเหมือนกฎหมายทั่วไป สาม วาระ หลังจากที่ผ่านสามวาระไปเรียบร้อยแล้วก็จะเดินหน้าไปสู่การทำประชามติ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เองครับทั้งหมดท่านประธานจะเห็นว่ามันเป็นไปตามสิ่งที่ผมได้กราบเรียนเอาไว้ครับหนึ่งเข้าใจได้ง่าย สองมันทำได้จริง สามไม่นำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ และสี่ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อทำประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าประชามติผ่านก็นำไปสู่การทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อถวายให้พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ลงพระปรมาภิไธย มันเข้าใจง่ายครับ และทั้งหมดนั้นคือร่างของพรรคภูมิใจไทยที่พวกเราตั้งใจอยากจะเห็นการแก้ไขที่มันทำได้จริง และร่างแบบนี้ท่านประธานฟังเองเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่อยู่กับการเมืองไทยฟังมาเองอาจจะรู้สึกว่ามันคุ้นๆครับใช่ครับ เพราะเราไปยกแบบการทำและมันสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศไทยคือรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ก็ทำในรูปแบบคล้ายๆแบบนี้แหละครับ เราจะร่างกติกาใหม่ของประเทศบนเงื่อนไขเวลาที่มันมีข้อจำกัดของสภาชุดนี้อยู่อีกไม่กี่เดือนครับเราจึงต้องมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราเสนอต่อรัฐสภาชุดนี้มันจะทำได้จริง สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเสนอมามันทำได้จริงแน่ครับเพราะมันเคยทำมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา และนอกจากนั้นครับผมต้องใช้เวลา ในสภาแห่งนี้อีกสักเล็กน้อย เพื่อที่จะได้บอกถึงความกังวล บอกถึงหลักการในการลงมติของพรรคภูมิใจไทยที่มีต่อร่างทั้งสามร่างที่เสนอต่อสภาในวันนี้ ยังมีอีกสองร่างครับ ร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคประชาชนซึ่งพวกเราเองขอฟังก่อนครับ ว่าเหตุและผล รูปร่างหน้าตาของสสรนั้นจะเป็นอย่างไร เราไม่ติดขัดครับเพราะเราเห็นตรงกันในเรื่องของการรับหลักการ ว่ามันจะเป็นการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ในการเพิ่มหมวดขึ้นมาใหม่เพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ในหลักการนี้ไม่ขัดข้องครับ แต่สิ่งที่เราเห็นต่างหลักการเราอาจจะเห็นตรงกันแต่วิธีการนั้นยังต่างกันอยู่ครับ ผมอ่านร่างของทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนแล้วก็เกิดคำถามครับ คำถามแรกก็คือมันซับซ้อนเกินไปไหม คำถามที่สองคือแล้วมันจะทำได้จริงไหม คำถามที่สามคือมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ของสังคมไทยไหมและคำถามสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุดครับ มันเสี่ยงต่อการขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ ผมใช้เวลาไปสั้นๆครับเพราะเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกของพรรคเพื่อไทยก็คงจะมาลงรายละเอียด ของพรรคเพื่อไทยครับ จะมีสสรทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน มาจากการเลือกตั้งจากจังหวัดหนึ่งร้อยคนและอีกห้าสิบเอ็ดคนมาจากการเสนอชื่อผ่านสสสวคณะรัฐมนตรีและองค์กรต่างๆอีกห้าสิบเอ็ดคนในหนึ่งร้อยคนที่จะมาจากจังหวัดนั้นมาจากไหนครับท่านประธานครับ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนจากผู้สมัครทั้งประเทศเนี่ยนะครับมาแบ่งเขตตามสัดส่วน เลือกให้ได้สามร้อยคนเอาสามร้อยคนนี้มาใส่ตะกร้าครับ และเอาสามร้อยคนในตะกร้ามาสู่รัฐสภาเพื่อให้รัฐสภาเลือกให้เหลือหนึ่งร้อยคน ดังนั้นหมายความว่าในสามร้อยคนจากทั่วทั้งประเทศก็แบ่งตามจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ครับจังหวัดอ่างทองบ้านผมเล็กหน่อยก็อาจจะมีเพียงแค่หนึ่งคนจังหวัดกรุงเทพมหานครมากหน่อยก็อาจจะมีไปได้สามคนสี่คนก็แล้วแต่ตามสัดส่วนไป นอกจากนั้นกลุ่มที่สองครับ ผู้เชี่ยวชาญห้าสิบเอ็ดคนนี้มาจากการเสนอชื่อขององค์กรต่างๆมาจากสสมาจากสวมาจากคณะรัฐมนตรีและมาจากองค์กรต่างๆหลังจากที่รวมได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนแล้วก็ไปตั้งคณะกรรมการยกร่างขึ้นมาครับ เมื่อตั้งคณะกรรมการยกร่างขึ้นมาก็มาเสนอต่อสภาเพื่อพิจารณาเห็นชอบ สภาตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีครับ และเป็นข้อคิดเห็นที่ดีคือสภาสามารถที่จะมีความคิดเห็นแล้วสามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่สสรเขาเสนอขึ้นมาได้แล้วสสรมีสิทธิ์ที่จะไปดูว่าสิ่งที่สภาแก้ไขนั้นเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งที่อย่างน้อยตัวแทนของพี่น้องประชาชนผ่านทางรัฐสภาตรงนี้ได้มีโอกาสในการร่วมพิจารณาด้วยสุดท้ายถ้าผ่านก็นำไปสู่การทำประชามติครับ คำถามแรกก็คือว่าการให้ประชาชนเลือกผู้แทนโดยตรงจากแต่ละจังหวัดให้ได้สามร้อยคนมาอยู่ในตะกร้าเนี่ยท่านอาจจะบอกครับว่าเอ้ยมันเป็นการเลือกขั้นต้น สุดท้ายคนที่เลือกคนที่จะไปทำหน้าที่สสรคือรัฐสภาดังนั้นไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ถ้ามองแบบนั้นก็มองได้ครับ แต่ถ้ามองอีกทางหนึ่งมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะให้ใครบางคนได้นำไปยื่นในการตีความและมันก็จะเสียเวลาเสียของเสียความพยายามของพวกเราทั้งหมดและนั่นคือสิ่งที่ทางพรรคภูมิใจไทยไม่อยากจะให้เกิดขึ้นครับ คำถามที่สองก็คือไอ้การเลือกตัวแทนผ่านองค์กรต่างๆห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยครับมีมาจากทั้งหมดสิบสี่กลุ่ม คำถามก็คือมันวิธีการในการทำเนี่ยมันจะทำอย่างไร ใครที่จะเป็นตัวแทนโดยชอบธรรมขององค์กรต่างๆที่จะมีสิทธิ์ในการเสนอชื่อ ใครที่จะเป็นสิทธิ์ตัวแทนหนึ่งองค์กรหนึ่งบางทีอาจจะมีหนึ่งคนหรือสองคนครับวิธีการในการได้มาที่เราจะตอบคำถามกับสังคมได้ว่ามันเป็นธรรมหรือไม่มันยุติธรรมหรือไม่มันชอบธรรมหรือไม่วิธีการให้ได้มาตรงนี้เนี่ยมันจะทำอย่างไรมันจะทำได้จริงหรือไม่ อันที่สามครับ ในร่างไม่ได้ระบุครับว่าจะไม่ไปแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองเพียงแต่บอกเอาไว้กว้างๆว่าการแก้ไขการเปลี่ยนแปลง ที่ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแบ่งแยกดินแดนจะทำไม่ได้ใดๆก็แล้วแต่ แต่มันไม่ได้ล็อกครับ หมายความว่าจะไปแก้บางส่วนในหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำได้อยู่ อันนี้คือข้อห่วงใหญ่ที่อยากจะฝากไปถึงครับ ชุดต่อมาครับร่างของพรรคประชาชนครับ อันดับแรกครับผมต้องบอกก่อนเท่าที่อ่านดูและถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ร่างนี้ไม่มีสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ร่างนี้มีแต่คณะกรรมการยกร่างสามสิบห้าคนและสภาที่ปรึกษาอีกหนึ่งร้อยคน สภายกร่างสามสิบห้าคนมาจากไหนครับ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศให้ได้เจ็ดสิบคน และเอาเจ็ดสิบคนนี้มาใส่ตะกร้าและมาเลือกกันต่อในรัฐสภาครับ ฟังดูก็สับสนพอสมควรครับในการเลือกเจ็ดสิบคนเลือกยังไงครับท่านประธาน เลือกเหมือนที่เราเลือกสสบัญชีรายชื่อในรอบที่ผ่านมาแล้วครับ เรียกง่ายๆก็คือคนที่อยากสมัครเนี่ยต้องรวมกลุ่มกัน จับกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันขึ้นมามีเลขในบัญชีสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบคน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าคูหากาบัตรเหมือนกับเลือกบัตรปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคการเมืองเลยครับ แล้วก็มาแบ่งสัดส่วนกันว่ากลุ่มไหนที่จะได้สัดส่วนในสามสิบห้าคนนี้ไปได้มากที่สุด นอกนั้นแล้วขอขออภัยครับเจ็ดสิบคนครับเมื่อได้เจ็ดสิบคนตรงนี้เอาเจ็ดสิบคนนี้มาใส่ตะกร้าครับ แล้วผมบอกกับท่านประธานฝากไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวครับ หลังจากที่ได้เจ็ดสิบคนไอการที่จะได้สามสิบห้าคนนี้ท่านประธานทราบไหมครับทำยังไง ให้สสหรือสวรวมกลุ่มกันครับ กลุ่มหนึ่งให้ได้ยี่สิบคนหมายความว่าพรรคภูมิใจไทยผมก็ไปรวมเพื่อนผมยี่สิบคนผมก็มีสิทธิ์เลือก สมาคณะกรรมการยกร่างเนี่ยหนึ่งคนเมื่อคำนวณเป็นสูตรมาแล้วสภาเรามีเจ็ดร้อยคนครับ ก็จะจับได้ทั้งหมดยี่สิบกลุ่มเอ่อยี่สิบ ยี่สิบคนต่อกลุ่มเป็นสามสิบห้ากลุ่ม กลุ่มละหนึ่งคนก็จะได้คณะกรรมการยกร่างมาสามสิบห้าคน นี่ผมอ่านสามรอบสี่รอบนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ขั้นตอนวิธีการต่างๆตรงนี้แหละครับที่มันน่าจะเกิดความสับสนมากพอสมควร นอกจากนั้นครับท่านประธานครับยังมีอีกส่วนหนึ่งคือสภาที่ปรึกษาเลือกตั้งโดยตรงจากพี่น้องประชาชนหนึ่งร้อยคนครับ จำนวนตรงนี้มาจากไหนครับ ก็คิดตามจำนวนประชากรที่อยู่ตามแต่ละจังหวัดต่างๆจังหวัดเล็กอ่างทองบ้านผมก็ได้ไปน้อยหน่อยหนึ่งคนจังหวัดใหญ่กรุงเทพมหานครอาจจะได้ไปถึง สี่ถึงห้า คนโคราชอาจจะได้ไปสัก สามสี่ คน สภาที่ปรึกษาตรงนี้ร้อยคนจากทั่วทั้งประเทศไม่มีอำนาจนะครับ ไม่มีอำนาจในการเขียนรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการยกร่างรัฐธรรมนูญมีแต่อำนาจในการให้คำปรึกษาให้ข้อคิดเห็นลงไปรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนเอาความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมาอภิปรายในสภาเพื่อให้สามสิบห้าคนที่เป็นคณะกรรมการยกร่างนั้นเนี่ยเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมา ตรงนี้เองครับที่ผมคิดว่ามันลักลั่นกันหรือไม่ อำนาจที่เราอยากจะให้ประชาชนเขาเลือกตั้งมาโดยตรงและมีการเลือกตั้งโดยตรงนะครับมานั่งอยู่ร้อยคนในสภาแต่ไม่มีอำนาจในการเขียนกฎหมายเลยอำนาจในการเขียนอยู่ที่สามสิบห้าคนที่เป็นคณะกรรมการยกร่าง เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อย มาผ่าน ที่รัฐสภาครับให้รัฐสภาลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบถ้าเห็นชอบก็เดินหน้าไปสู่การทำประชามติ ทั้งหมดที่ผมพูดมาท่านประธานจะเห็นครับผมเชื่อว่าท่านประธานเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ตรงนี้คงจะรู้สึกแบบเดียวกับผมและมีคำถามเหมือนกันกับผมว่าเฮ้ยทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้ทำไมมันถึงได้ซับซ้อนขนาดนี้ และที่สำคัญครับ เท่าที่อ่านดูและเท่าที่ผมไม่ได้อธิบายให้ฟังท่านประธานรู้สึกเหมือนผมไหมครับ ว่ามันสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน มันมีการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนมาจากทั้งสองระบบครับมันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่มันจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและที่สำคัญครับในร่างนี้ไม่ได้มีเขียนปลดล็อกแก้ล็อกเอาไว้ในเรื่องของการแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นที่ผมอธิบายความสรุปโดยย่อของทั้งสองร่างจากพรรคเพื่อไทยและจากพรรคประชาชนผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เราเห็นตรงกันในหลักการที่จะแก้ไขปลดล็อกและเปิดประตูเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประเทศไทย หลักการเหมือนกันครับ ที่ต่างกันก็คือวิธีการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนั้นและผมต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเป็นห่วงจริงๆครับ ว่าถ้าหากว่าเราจะตีความและอ่านคำวินิจฉัยตีความกฎหมายแบบศรีธนญชัยที่ตีความเอาประโยชน์เข้าข้างตัวเองตีเข้าข้างตัวเองจนเกินไปนักมันสุ่มเสี่ยงครับ ที่จะทำให้ความพยายามของพวกเราในครั้งนี้มันต้องล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้ว และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมที่ผมเองและพรรคภูมิใจไทยตกลงกันแล้วก็คุยกันว่าเราอาจจะรับในหลักการ แต่ในการพิจารณาร่างหลักที่จะหยิบยกขึ้นมาในการพิจารณานั้นเราอยากจะเห็นร่างของพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลักในการพิจารณาในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ สุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมอยากเห็นการร่วมมือกันของทุกฝ่าย ของทุกพรรคการเมืองด้วยความจริงใจ อย่าเพ้อฝันมากครับ และชวนทุกคนมามองโลกตามความเป็นจริง มันอาจจะขัดใจเราบ้างครับ มันอาจจะไม่ตรงกับใจเราหรอกครับ แต่ถ้าหากว่าเราเคารพในกติกาในการเดินหน้าไปสู่การทำภารกิจชิ้นนี้ให้มันสำเร็จได้ ผมมั่นใจครับ ว่าร่างของพรรคภูมิใจไทยที่เล่ามาทั้งหมดนั้น จะเป็นกุญแจสำคัญที่เราจะเดินหน้าไปสู่ความฝันร่วมกันของพวกเราได้ ย้ำอีกครั้งถึงเรื่องของการทำให้เข้าใจง่าย ทำให้ได้จริง ไม่สร้างความขัดแย้งรอบใหม่ และไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผมอยากเห็นจริงๆครับ ความสำเร็จในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มันทำได้ ไม่ใช่เพียงแค่ได้ทำ ขอบคุณท่านประธานครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.